อืม
ตอนนี้ผมชื่อคุณไคเซอร์ขึ้นขบวนครับแต่ถึงเราจะตีกันก็เตรียมตีกันได้อยู่นะครับ
เป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไอตัวนี้มาอีกละไอตัวนี้มาอีกละ
ครับผม
เอาโอ้โหสามตัวเลยครับ
โอ้สองตัว
ตอนกลางคืนที่อันตรายจริงครับ ผมว่าผมฟันกันตายแน่ๆครับ
โอ้ยช่วยด้วยผมกระดูกหักกระเพาะแตกม้ามแตกเอือกตาย
โอ้โหอาวุธผมแตกหมดแล้วครับ เออ ตายหมดครับ
เสาโซนสามนะ
ยกตี้ เอาเสาโซนสามครับ
ผมอยู่เนี่ยจุดที่มีไฟออกเนี่ย
เออจุดที่อยู่ไฟออกนะครับผมวิ่งมาหากันครับ ไฟออกสีเขียวนะ
ครับ
โอเคเจอกันครับ
มีอะไรวะมีของหรือเปล่า
ไฟนี่มันอะไรอ่ะ
Request Survivor Level 15ถึงจะเปิดได้ชิบหาย เลเวลไม่ถึง
อะไรครับ
กล่องครับกล่อง
อ๋อกล่องของใช่ไหม
ครับเวลไม่ถึงครับเอาเจอกันตรงนี้ดีกว่านัดเจอกันตรงนี้
มันสว่างดีใช่ไหม
ใช่ครับเห็นกันง่ายฮะ
เราสามารถมองเห็นตอนกลางคืนได้ครับโดยเสาไอ้นี่ครับเห็นปาร์ตี้ผมละ
ครับ
เห็นชื่อขึ้นแล้วครับ
เห็นไหมหากันง่ายด้วย
หาง่ายครับ
มีปาร์ตี้เดียวกันดีกว่าเว้ยหาง่ายเว้ย กด M กด M เป็นการดู map นะครับผม
เอ็มเหรอ
ครับ
โอ้โหผมมีตั้งเมื่อไหร่
นะมีเป็นชาติกว่าแล้วครับ
คุณ เฮ้ยสดาฮารุครับอยู่ไหนครับ
กำลังวิ่งไปตรงเขียวๆครับ อยู่กันตรงเขียวๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงเขียวๆครับเจอกันหรือยัง อย่างน้อยผมเป็นปาร์ตี้กันเนี่ยหากันไม่ค่อยยากนั่นแหละมั้ง
มั้ง
เซเบอร์ลองทดสอบต่อยกันหนึ่งครั้งดิหนึ่งครั้งนะอย่าตีบ่อยอย่าตีแรงนะ
สรุป มังนี่เป็นสายฮิวหรือสายบูครับ
หันมาหันมา
ฮะ
มา เข้าไหม
โดเข้าครับ
เข้าเลยชิบหายเลย
แค่นี้ผมก็อยู่เขียวๆละมาละมาละ
เอาเป็นเราปรับโหมดเป็น PVE ไหมคราวหน้า
ฮะ
ปรับโหมดเป็น PVE ดีไหม
อ่าไหนครับ
เออ
มาแล้วเหรอไหนอยู่ไหน
นี่ไง
ปาร์ตี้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 กดปุ่ม E ปุ่ม E
อยากได้ขวาน
มา รับดิ
มันไม่มีให้รับอ่ะ
กด E ค้างไว้นะฮะกด
กดปุ่ม E
E ค้างไว้ที่ตัวไซเบอร์นะครับ
กดปุ่ม E ที่ดู
แล้วก็ไซเบอร์กด E ค้างไว้แล้วเอาเมาส์ชี้ขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ อีกคนก็รอให้มีตัว
ชื่อขึ้นแล้วชื่อขึ้นแล้วเอ้ยไม่ชื่อไม่ยังไม่ขึ้น
อีกทีเอาใหม่อย่าเพิ่งปล่อย
ยังไม่ปล่อยนะครับ
สดาฮารุผมไม่เห็นจอคุณผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงละโอเคนะ จบ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าจบ
เอาชวนมาใหม่ดิ
ไอ้อะ ก็ชวนแล้วอะชวนไม่รู้
ชวนมาใหม่มันจะมีเมนูขึ้นมา
โอเคโอเคขึ้นละขึ้นละ
กี่รอบแล้วเนี่ย
มันจะมีเมนูขึ้นมา
โอเคกดแล้วเนี่ย
นะแล้วเหรอ
ชื่อยังเป็นสีเหลืองอยู่เลย
ชื่อเป็นเหลืองอยู่เลยครับ ทำไมตัวมึงหน้าเหี้ยขนาดนี้เลย
<laughs> มันไม่ได้หรอไม่ได้
โอ้โอ้จอยแล้วจอยแล้วจอยแล้ว อ๋อ request แล้วครับ request ไปแล้วแต่มันยังไม่รับนะครับ
เอาไม่รับเหรอ
ยังไม่รับครับ โอเคเรามาเริ่มหาของใหม่อีกรอบไหม
ไม่เป็นไรครับแค่เสื้อผ้า ทำใหม่ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บด้วยกันครับผมเดี๋ยวค่อยไปเก็บด้วยกัน
ของนอกกายใช่ไหม
อยู่แถวๆนี้ monster ไม่เกิดดีฮะเท่าที่ดูนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่าไอเราอยู่ปาร์ตี้ด้วยกันอ่ะจะทำให้
ชิวครับ
XP แชร์กันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยเห็นไหมผมได้ XP จากเซเบอร์ด้วยจากการตัดไม้เนี่ย เห็นไหมผมตัดไม้ XP คุณขึ้นไหม นี่
ไม่ได้สังเกตอ่ะโอ้
เห็นไหมมันโชว์ข้างบนอ่ะ ที่เนี่ยผมขอ
item ดูครับ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
ผมต้องมี flint เนี่ย flint ผมต้องตัดหินตรงนี้ใช่ไหม ได้
จะตายแล้วยังดิ <laughs> ชกต้นไม้จนตัวเองจะตายแล้วครับ เอาเอา เอา แขนหัก
นะชกจนแขนหักเลยเหรอ
เออ
ทำไงให้มันหายอ่ะไอ้แขนหักอาการแขนหักเนี่ย
ไม่รู้อะรอ regen แล้วกัน
ขุดแร่เลยแล้วกัน
โอเคครับผมเรามา crafting โอ้โหตายครับเก็บของที่พื้นมา craft ไปก่อนครับ
level up เป็นเลเวล3หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
level up ครับ up melee damage เยอะๆฮะ
โอเคครับเก็บ เฮ้ยแขนหายหักแล้วเฮ้ย
อ๋อสักพักจะหายเองเหรอ
มัน regen ได้เว้ย ของมันแบบนี้มัน regen ได้ครับผม คืออยู่ดีแขนก็หายหักได้ครับผมโอเคเรา craft ไอ้ pickaxe กันก่อนครับ
โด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 
นะเจอนกโดโด้เหรอ โอเค
อันนี้ต้องมี
กดปุ่ม M ดูครับ ผมว่า
Touch Dom Frame
มันไม่แสดงปาร์ตี้ครับ ไม่ผิดมาแล้วครับ
อ๋อ
โอเคครับเอาเฉาะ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 
รู้วิธีสร้างบ้างละ ไอ้สนใจเอาขวานหน่อยไหม
นะ
สนใจขวานสักอันไหม
เอา
เดี๋ยวคาแป๊บ
เดี๋ยวผมขอครับอันนี้กันก่อนครับผมครบเพลิงครับ ครบเพลิงครับผม
เอ้ยไอ ทิชไม่พออ่ะ
ฮะ
ทิชมีไหมมีทิชไหม THATCH อ่ะ
อ๋อโอเค drop เลยนะ
10 อัน10 อันเออเอามา10 อัน
drop ไงวะ
เดี๋ยวคลิกที่
อ๋อเจอแล้วครับ
item แล้ว drop item ครับ
drop item โอเควางละ
โอ้โห ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ Pick up เริ่มเข้าใจวิธีการเล่นแล้วครับ
เข้าใจครับเออเอา ไอ
เอาตัวรอดในวันแรก
ไอตัวยักษ์มันหายไปไหนละ
อะไรอะตัวยักษ์ไหน
เออดีเจอแล้วครับผมมันเฉาะต้นไม้อยู่ครับใช้ pickaxe เฉาะต้นไม้ครับอนาถมากเลยครับ
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวยืนเฉยๆผมจะโยนขวานให้ครับ
ครับ
drop ฟะอ่ะโอเคเก็บไป
เก็บไป
จะได้ไม่ต้องเอา มือฟันอีกแล้วครับผม มือทุบนี่อนาถแท้ครับ
นี่ ครับเรียบร้อย ผมได้ขวานแล้วโอ้โห
นี่ไงนี่แน่นี่แน่เห็นไหม
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวฮะ
ครับเอาหิวเฉยเลย
นี่แน่นี่แน่
นะครับเอาไอ้นี่มากินก่อนครับ
นี่แน่ เราน่าจะสร้างบ้านบริเวณแถวๆนี้นะเพราะรู้สึกว่า
ใช่ครับแสงดีมากเลยนะ
ไม่มีไอ้นี้ด้วย
ใช่ครับ
ไม่มีโปเกมอนไม่มีใช่
นะครับ
เดี๋ยวผม
มีโปงมันป่าด้วยครับ
ไม่มีโปเกมอนป่า <laughs> เราจะจับโปเกมอนป่าทำยังไงวะ
นะ มันยังไม่มีโปเกบอลไงครับ
อ๋อตอนนี้เราไม่มีโปเกบอลใช่ไหม
เดี๋ยวถ้ามีค่อยจับแล้วกันครับ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้มันได้วูดด้วยฮะถ้าจะขวานตัดอ่ะ
<laughs> ใช่วูดรัวๆฮะเฮ้ยทำคบไฟหน่อยดิรู้สึกว่าจะหนาวอ่ะ
เออ นะ
ทำไฟหน่อยหนาว หิวด้วย เย็ดเคหิว
ว่าทำไมเลือดผมลดนะครับ
ทำไงเนี่ย
แล้วตกลงเขียวๆนี่คืออะไรเหรอครับ
กล่องของครับ
แดกแล้วขึ้นไหมเนี่ย
โอ้แขนหักด้วยครับไปโดนอะไรมาครับ
อ๋อกินแล้วไอ้มันจะไม่ขึ้นทันทีนะเซเบอร์มันจะค่อยๆขึ้นเว้ยเวลากินอาหารน่ะ
เลือดลดแบบไม่หยุดเลยเว้ย
เลือกอาหารดูดิ
โอ้อาหารหมดแล้วครับ
ครับ
โอ้งานงวยหัวข้อครับผม
โอ้โห
โอ้โห
กินเข้าไปไม่ต้อง
อาหารอาหาร อาหารอยู่ไหน
กินเข้าไปไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวมันค่อยๆขึ้น
เหรอ ไม่มีให้เก็บเลยครับ
แม่งกูแดกหมดอะมีอะไรแดกหมดครับแดกหมดแดกหมดแดกหมด
กดปุ่มอีไม่เห็นได้เลยที่พื้นอ่ะ
ฮะ
หรือว่าต้องทำมือให้ว่างก่อน
ดำมือให้ว่างกด E รัวๆฮะ
กดจะทำมือให้ว่างยังไง
กด หยิบอะไรอยู่ก็กดอันนั้นซ้ำครับผม
อ๋อ เบอร์รี่เพียบเลยครับ
สว่างแล้วครับเอ้ากล่องแตกไปซะละชิบหายแล้วไง
โอ้เลือด regen แล้วครับผมโอ้โหตกใจหมด
แต่ตรงนี้ทำเลดีนะเซเบอร์ น่า
ฮะ
ทำตรงนี้ทำเลดีมากเลย
ใช่ครับ
ครับ
ทะเลดีมากเลยใช่ไหม
ทำเลครับผม
โอเคทำเลก้อนหินก้อนนั้นอย่าไปทุบมันนะ
ทำไมอ่ะ
เราเอาไว้เป็นจุดนัดพบกัน
ไม่จุดไฟไปวะจะได้หาง่ายกว่า
ตอนนี้หาอาหารแดกก่อนครับเกือบตายแล้วครับ
คุณก็เนี่ยต้นไม้เล็กๆนะตัดไปดิ
ก็กำลังเก็บอยู่ครับผม
เรียบร้อย โอเคผมมีไม้เยอะพอละทำเสื้อผ้าดีกว่า
ทำหาไฟเบอร์ก่อนครับ โอ้โหเกือบตายครับเมื่อกี้
จังหวะนี้ผมต้องมีเสื้อใส่ครับผมกันหนาวครับ ใส่ไงวะ โอเค ผมมีเสื้อใส่แล้ว
โอเค
ทอส
นะครับหน้ายังแดงอยู่เลยครับ
อย่าลืมทำทอสนะ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวมีปัญหาอย่างเมื่อกี้อีก
อีกแล้วครับ ผมว่าไอ้ไฟนี่มันเอาไว้ล่อสัตว์หรือเปล่า มันก็เลยวิ่งมาหารัวๆเลย
ฮะ เป็นไปได้สัตว์ต้องการความบุกบุญไม่จริงอ่ะปกติไอสัตว์กลัวไฟ
มันต้องหนีไฟดิกลัวไฟใช่ไหม
ไฟเบอร์12อันเดี๋ยวผมทำหอกไว้แล้วกันเดี๋ยวจะได้มีอะไรมาป้องกันตัวแจกคนละอัน
นะครับผม ตอนนี้คือ level up เนี่ยเราต้อง up ไอ้พวก damage ไว้เยอะหน่อยครับ แล้วก็อาวุธป้องกันตัวนะ
เลือดเยอะๆครับ
ขวดอัพไว้ก็ดีครับ
หญ้าเยอะแถวนี้เก็บให้หมดนะฮะ ไม่งั้นไม่มีอะไรเด็กตายครับผม
อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะเลิร์นมั่วๆครับผมอ่ะ skill ไงมันต้องได้เลิร์นทุกอันอยู่แล้วอ่ะ
โอเค ถ้าผมมีไม้พอผมอาจจะทำบ้านให้นะฮะ
เหมือนผมจะสร้างอะไรไม่รู้ได้นะ
เฮ้ยทำไมมันลดไวจังเลยวะ
กดยังไงเนี่ย
อาหารมันจะลดยังมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยฮะ
มันคืออะไรเนี่ย
อาหารผมเหลือ30อะ กินกินไปเถอะ <laughs> มันจะค่อยๆขึ้นเซเบอร์มันไม่ได้ขึ้นแบบพรวดๆนะ
อ๋อเหรอ
ครับกินกินแล้วมันจะค่อยๆขึ้น เอาเฮ้ย
ต้องกินแล้วก็สักพักก็กินอีกอันใช่ไหม
เออ กินกินรัวๆเลยก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆ regen นะครับ
อ้าวเวน
กินหมดอ่ะ
โอ้
โอ้โหแต่มันก็
เออเหมือนตัวอะไรมากัดผมอะ
เฮ้ยเย็ดเคเดี๋ยว
นะ
มาแล้วมาแล้ว monster
มาแล้วเหรอ
เหมือนผมโดนอะไรอะดิวโล
ดิวโด
ดิวโดกัด
เอือกมึน
นี่ผมไม่สนครับผมหาอะไรแดกก่อนครับ
เอือก โอ้ยผมก็ดูหักครับบาดเจ็บสาหัสคนช่วยผมที
ตอนนี้ผมมาจะผมหิวตายอยู่ครับ ผมจะหิวตายอยู่ครับ
โอ้ รอดละรอดละกูมีเนื้อบ้างไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยฮะมาโจมตีกูทุกวันเลยเนี่ย
เออ มาเก็บให้หมดครับ
มีจีนกูเนี่ยจีนน่ะให้กินจีนทิ้งเนี่ย
ไอ้ก้อนหินต้นก้อนนี้เอาไว้ นัดพบกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะจุดคบเพลิงก่อนนะ
จีนก็มาเฮือ
ว่าการ ต้องการยาอีกนะครับเอาขอเอามือชกก่อนแล้วกันครับ
โอ้ยผมเดินไม่ค่อยได้แล้วผมบาดเจ็บสาหัสครับกำลังกระดูกหักอยู่ฮะ กำลังจะครับอาวุธเลยเนี่ยผม
เจ็ดอ่ะเจ็ดรัวๆครับปุ๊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 บ
โอ้ย ขวานใช้เป็นอาวุธได้เซเบอร์
นะ
ขวานใช้เป็นอาวุธได้ เยี่ยมมากเลย
คบเพลิง ต้องมีเพิ่มอีกนะครับผมมันเก็บที่พื้นได้ไหม
ฮะ โอ้ยความเจ็บปวดผมเพิ่มขึ้นจนจะเป็นลมแล้วครับ เอือกเป็นลม
เจ็บนี้อีกนาน
เอือกผมกระดูกหักครับบาดเจ็บสาหัส
เหมือนไอเทมจะเต็มครับ
เออ
ทำไมของกินมันเยอะจังเลยวะ ได้ไฟเบอร์มาเพียบเลยครับโอเคงั้นตอนนี้ได้ไฟเบอร์มาเพียบแบบนี้ต้อง
ฮะ เอือก
craft ของครับ
ครับเสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าหน้าขนนะครับผม
ทำยังไงครับเอ้ยยาเกี่ยวกับการกระดูกหักวะ
ไม่รู้ครับ โอเคครับครับ
กินให้หมดครับเจอของกินเด็กให้หมดครับผม
โอเคไอเทมครับ ใส่หมวกครับ
อ้าวเฮ้ย แดกเลยเหรอ นึกว่าจะเอามาปลูกนะครับ
คุณเคยเจอไอ้นั่นไหม
อะไรครับ
ไอ้ที่เราได้จากต้นไม้เยอะๆอะ
ไฟเบอร์เหรอ
มีบ้างไหม
หรือว่าอะไร
คล้ายๆไฟเบอร์อะ
มันคืออะไรวะ
อะไรว่าแส้เถาวัลย์อะ
ใช่ ใช่เลย
เออ
เปลือกไม้เปล่า
ไม่รู้อะครับ
โอ้โหจังหวะนี้ผมต้องเก็บของให้หมดครับ
เฮ้ยผมหาเขียวๆไม่เจอแล้วล่ะ
มันแเขียวมันแตกแล้ว มีแต่ก้อนหินน่ะ
โอ้
เปลือกไม้ใช่ไหม
ครับ
โอ้เขาไม่เขียนว่า bark ไม่เข้าใจอยู่นะครับผม แต่มันเขียนอย่างอื่นนะครับ
ผมต้อง ดู option แป๊บนะครับผมดูว่ามันมีอะไรบ้าง selfie cam มี Extend HUD Your Attribute L Melee Pistol Set Map Use Jump Reload Cost ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
ครับ นะครับเดี๋ยวที่ก้อนหินก้อนใหญ่นี่ครับ ผมขอจุดไฟไว้นะ
ครับ
อืม
อ๋อกด F ทำให้ล้วงกระเป๋าชาวบ้านเขาได้เร็วขึ้น
โอเคได้ครับผมได้ไอ้นี่มาแล้วนะครับ
ตอนนี้ นี่ผมครับหกได้แล้วครับตอนนี้
โอเค วางได้แล้วครับ จุดไฟครับ
หกใช่ไงวะแป๊บหนึ่งนะ
เอาไม้ใส่เข้าไป แล้วกด push light นะครับผมถ้าจะมานัดเจอกันเจอที่กองไฟนะครับ
ครับ
อย่าลืมเอาฟืนมาเติมเรื่อยๆนะครับ
เอาฟืนมาเติมเรื่อยๆใช่ไหมไม้ผมเพียบเลยอะ
นะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอือกช่วยด้วยผมโดนพิษ ช่วยด้วย
ข้างหลังครับข้างหลังครับ เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่ไอ้สัตว์ นี่
ผมไปกดใส่ตุ่มปุ่มอะไรช่องแชทขึ้นมาเฉยเลยครับ
โอ้
เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมปิดไม่เป็นแล้วครับ
ฮะกดไอ้นี่หรือเปล่า ตัวหนอนหรือเปล่า
ฮะ
กดอะไร enter หรือเปล่า
ได้แล้วครับผมลากทีเล็กเอามา
กดอะไรปิดวะ
นะครับ
ฮะ อ๋อ auto hide ใช่ไหม นี่ผมมีของดี
เอา ทำไมกลายเป็นอย่างเงี้ย
ผมมีของดีเอาไหม
ฮะ
เนี่ย หอกผมมีหอก
เอาครับ แล้วคบไฟของผมนี่อ๋อ
เอาละ ทำไมมัน เฮ้ยหอกมันพกทีละอันไม่ใช่เหรอ
แล้วผมจะวางไอ้นี่ยังไงอะครับ
เอาเฮ้ย drop ให้หมดเลยเออช่างเถอะเดี๋ยวผมเก็บมาใหม่ก็ได้
โอเคครับได้แล้วครับ
เก็บเอาหอกไปใช้ครับ
ออกครับ เรียกว่าสเปียร์นะครับผม
ครับผมเมื่อกี้ผมรอดได้เพราะไอ้นี่เลยนะ
โอ้โห สองอันด้วยเหรอ
นะ ไม่รู้มันโยนให้ทีละสองอันอะ
โอเคครับคบไฟครับผม8ครับ
เอ้า ทำไมมันขึ้นพิมพ์ขึ้นมาวะ
นี่กำลังงงกันอยู่ครับผม ใจเย็นครับเราเด็กใหม่ครับผมเด็กใหม่ในโลกนี้ครับ
auto
เราก็ยังงงกันต่อไปครับ ครับไอเทมครับ
เดี๋ยวปิด auto HUD ยังไงวะ
โอเค มากางเกงนะครับผม เฮ้ย
What the fuck
ก็นี่ไงกดเลข8ไง
กดเลข8เหรอ
ไม่ใช่กดเลข8เพื่อวางคบไฟไง วางให้ไฟไงทำไมวางไม่ได้วะ
ชิบหายละผมพิมพ์ได้อย่างเดียวครับ
เอาทำไมมันพิมพ์เฉยเลยอ่ะ
เก่งไงวะ
กดช่องของไม่ได้เฉยเลยครับ เอาไปนู่นแล้วครับ เอาคุณสหารุทำไมเงียบเลยครับ
เดี๋ยวครับผมหาจุดเขียวๆไม่เจอครับใจเย็นๆครับ
มันไม่มีจุดสีเขียวแล้วครับ ตอนนี้ จุดเขียวมันแตกแล้วครับ
เอาแล้วคุณจุดไฟหรือยังครับ
จะจุดแล้วครับผมแต่ตอนนี้คือแบบช่องแชทมันขึ้นมาแทนอ่ะ คือจะพิมพ์อะไรก็ไม่ได้ครับ จะกดช่องเครื่องมือยังไม่ได้เลยครับ โอ้โห ผมต้องแดกอย่างนี้แทนแล้วครับ โอ้โหต้องยกเข้ามาเอาไว้ในช่องของแล้วค่อยแดกนะครับผม
ครับวันนี้ผมกำลังมึนครับผม
ลำบากมากเลยนะครับ ใครเป็นคนสร้างเกมแล้วคิดระบบที่แบบทำหาเหี่ยวอะไรไม่ได้อย่างนี้วะ
<laughs> ที่เป็นแชทเปิดแล้วปิดไม่ได้ครับผม
เปิดแล้วปิดไม่ได้ครับ
มันอาจจะปิดได้แต่เราไม่รู้ slash คืออะไรวะ
แล้วโอ๊ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
<laughs>
กูไม่อยากพิมพ์เข้าใจไหมกูอยากกดเลขหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้โหอุ้ย ได้แล้วโอ้โห
กดอะไรวะ กดอะไรกดอะไร
ฮะ ผมกดเลขหนึ่งรัวๆเลยครับ
เอาเลย
แบบอารมณ์ขึ้นอ่ะ
หายเหรอ
หายครับไม่รู้ว่ากดมั่วครับ
ผมยังงงเลยฮะ
เดี๋ยวคุณจุดแคมป์ไฟให้สัญญาณหน่อยดิผมหาไม่เจอ
กลางวันนี่มันจะหาเจอเลย
เย็ดเค
ผมกดเลข8แล้วนะครับ อ๋อคุณไคเซอร์พิมพ์อยู่ผมก็เลยพิมพ์ไม่ได้ครับ
เออได้ละ
เอาชิบหายแล้วครับผมคุณอย่าพิมพ์ดิครับ
นะ <laughs>
ครับผมจะแคมไฟนะ มันก็ที่เดิมอะมึงจะไปไหน
ตายตะกี้ตาย
อ๋อเมื่อกี้ตายใช่ไหม
เออโอ้ผมขอทำอันนี้ก่อนเลยแล้วกันหอกไม่งั้นไม่มีหอกเนี่ยตายหากันแน่ครับ
ไลท์นะครับ
อาวุธสำคัญครับ monster มันชอบมาบุก
ผมจุดแคมไฟไปแล้วนะครับ
ครับผม
หวังว่าจะหาเจอนะ ผมเฉาะก้อนหินที่บังๆนี้ไปก่อนครับ
โอ้โหว่าหายากแน่นอน
โอเคครับ
ไม่ยากนะ
ไม่ยากนะครับ
ไม่รู้ว่าคุณตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนของโลกนะครับ อยู่ตรงที่คุณเห็นตึกตั้งแต่งานตรงกลางไหมตรงกลางเกาะไหม
ผมเห็นแล้วผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้โหอยู่ไกลเลยล่ะ
กลับหลังหันมา กลับหลังหันมาจากตึกนั้นครับแล้วก็วิ่งมาทาง อีกทางหนึ่งครับ คนละทิศครับผม
คนละทิศครับมึงอยากไปที่ไอหอนั้นเด็ดขาดนะครับคือมันไกลมากเลยนะบอกก่อน
โอ้โห อ๋อ ต้องวิ่งออกจากหอนี่ใช่ไหม
<laughs>
จะวางบ้านทำไงวะอ๋อนี่
คุณไคเซอร์วางบ้านได้แล้วเหรอ
เนี่ยแล้วไงต่อ
โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวผมขอทำรองเท้ากับ รองเท้าของผมไปหาไฟเบอร์มาเพิ่มครับ แล้วก็ไอ้ไฮเดนนี่คืออะไร
อ้าวเฮ้ย
ไฮเนี่ย
เคทำลายบ้านตัวเองทิ้ง หอกจริง
ฟันทีเดียวร่วงเลยใช่ไหม
เออ
โอ้ครับหน้าจอ
ต้องทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
คิดเคมากครับ ต้องขอเปลือกไม้อีก2อันนะฮะจังหวะนี้
ผมขอตัดต้นไม้ให้หมดโลกเลยก็แล้วกันครับ
อือฮึ
อุซารารุไปตายได้ยังไงครับ
อ๋อโดนไอตัวเล็กๆนั่นกัดครับ
โอ้โหครับกากมาก
ผมรู้สึกว่าขาด
ครับ
อาการขาดน้ำครับอย่างรุนแรง
เออเฮ้ย
เอ่อ
ผมพยายามหาอยู่
หกรัวๆ โอ้ โอ้
ฟันแม่งให้หมดครับ คือมันไม่มีอาหารดีๆบ้างเหรอ
อืม ทำยังไงแล่เนื้อได้วะ
มาอ่ะเฉาะครับผมเฉาะครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ84อันครับ ตัดไม้ให้หมด มึงเห็นตรงไหนที่มันไม่ค่อยมีต้นไม้อ่ะเออตรงนั้นใช่เลย
โอเคโอเคกำลังไป
ถุงนอนครับ โอ้โห
level up level up
ผมเรียน skill ทำถุงนอนแล้ว
ผมขอ up เลือดก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ได้ point up ด้วยครับผม มีถุงนอนด้วยเหรอ ถุงน้ำครับผมถุงน้ำ
โอ้โห
แต่ครับผมถุงน้ำเนี่ยต้องใช้อะไรเนี่ย ถุงน้ำถุงน้ำ
ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ
ได้ไฟเบอร์ครับ
จังหวะนี้นี่คือแบบไม่มีน้ำแดกครับผมแดกน้ำเค็มไม่ได้นะฮะ
เอ้าผมก็จะหิวเหมือนกันอีกแล้วครับ โอ้โหพระเจ้าโจยหัวคอส
ครับพระเจ้าช่วยหัวข้อจริงๆแล้วด้วยนะครับจังหวะนี้ครับ
เด็กๆอยากว่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมคำว่าหัวคอสเนี่ยมันไม่ดีครับ อย่าไปใช้เลยนะครับผมแค่ใช้เอามาเล่นมุกเฉยๆนะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ
มุกหรือเปลือกหอยครับ มุกหรือเปลือกหอยครับ
นะเปลือกหอยครับ
อืม
โอ้โหอาหารเพียบ พอดีมันคือจักก่านะครับผม ครับกินเข้าไปครับผมกินเข้ากินทุกอย่างครับกินไฟเบอร์ได้ไหม
ทำแล้วยังไงต่อวะ
กินให้หมดครับ
อืม
อ๋ออยู่นี่ครับผม food กำลังเด้งครับกำลังอิ่ม
มันคือพื้นบ้านใช่ไหม
ฮะ
มันคือพื้นบ้านใช่ไหม
อะไรคือพื้นบ้าน
ไปดูที่ข้างๆไฟนู่นเถอะ ผมยังงงอยู่ฮะ มือใหม่จริงๆนะครับผม
มันคืออะไรใช่ไหม
ผม <laughs>
ครับเองยังไม่รู้เลยใช่ไหม
มันคืออะไรครับผมกราฟมาผมยังไม่รู้ครับ
คุณตอนนี้ผมยังไม่เห็นคุณสราฮารุเลยครับว่ามันหายไปไหนครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อาจ
เดี๋ยวหลง
คุณตายแล้ว
จะหายไปจากโลก
ป่าอยู่ครับ
เกิดใหม่ดีกว่าไหม
ไปแล้วครับ ถุงนอนใช้อะไรบ้างวะใช้หนังเราจะถลกหนังยังไงวะ
ก็เหมือนตะกี้แล้วก็
หนังอะหนังเอาจากไหนวะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอาหอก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 
โอ้ยมืดมืดน้ำมืดมืดน้ำมืด
หอกหอกชึกชึกเนี่ยเรียบร้อยผมช่วยแล้วครับเฮ้ยได้เนื้อได้หนังด้วยเอาหอกล่าเว้ยเอาหอกล่า
อ๋อต้องหอกทิ่มมันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้เป็นแบบนี้เองครับ
เอาหอกทิ่มแทงใช่ไหม
เยี่ยมเลยครับ
ไอ้หอก
เป็นนวัตกรรมจริงๆครับผม
โอ้ถ้าไม่เอาหอกทิ่มนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับเป็นนวัตกรรมใหม่เลยฮะ แหมเฮ้ยได้เนื้อเอาไปเผาได้ไหมวะ
เออต้องไปดูที่แคมป์ไฟอะครับ ว่ามันหิวมันได้ไหม
เมื่อกี้ผมได้เนื้อมาชิ้นหนึ่งอะ โอ้เนื้อดิบด้วย
เออ
ยังเด็กซ์ไม่ได้นะครับจังหวะนี้ ปัญหาคือน้ำทำไงทางน้ำอะต้มได้ไหมต้มให้กันเป็นน้ำดื่มอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับผมต้องไปหา น้ำในป่ามาหรือเปล่าครับ คืออันนี้มันทะเลอะครับไม่ได้แล้วมั้งครับ น้ำสดน้ำเปื่อยน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกครับผม น้ำพุพองน้ำเป็นหนองผมขอไปตัดต้นไม้ก่อนที่จะถึงกับโอ้ของจะเต็มแล้วครับผมเอาของไปเก็บไว้ก่อนครับ
อ๋อดับไฟ ลิดไฟอ๋อ
ไม่วิ่งไม่ได้เฉยเลยครับ โอ้ของหนักครับผมของเพียบเลยครับ โอ้ไม้เยอะมากครับ
ใช่งี้เปล่าวะ
ไปครับ ของมันหนักครับ
โอ้ยโอ้ย ขาดน้ำอย่างแรงครับตัวนี้
เดี๋ยวผมเอาไม้ครับเอาไม้ไปวางไว้ก่อนครับ ให้คุณคาเซอร์หาน้ำก่อนครับตอนนี้ครับ
ผมได้หนังมาแต่ผมไม่สามารถดื่มน้ำได้ครับผมเด็กน้ำกินน้ำทะเลได้ไหม
นะสาเหตุที่ผมจะต้องหาไม้ตอนนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ตอนกลางคืน ก็ต้นไม้มันอยู่ไกลครับเดี๋ยวเราตัดแล้วมันมองไม่เห็นครับ
เออทำไมเราไม่หาปลากันวะ
มันได้เลยเหรอ
ถ้าเจอปลานะถ้าดำลงไปเจอปลานะ